ยินดีต้อนรับด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีที่ทุกคนทำข้อสอบเสร็จแล้ว ไม่ใช่ยินดีให้สอบผ่านนะจ๊ะแค่ยินดีเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกแป๊บหนึ่งนะชนนท์เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแจ้งกำหนดการพรุ่งนี้แป๊บหนึ่งนะคะและก็จะแจ้งกติกา อะไร ใครบอกมือลั่นขอโทษงับ Point of view จะบอกว่าอันนี้คือหน้าสดของพี่โปรดไปดูหน้าเต็มพี่ได้ใน IG ถ้าไปเห็นรูปโปรไฟล์พี่ใน Clubhouse คือคนเดียวกัน ก็รอลุ้นคะแนนเนาะแจ้งนิดนึงนะคะคะแนนจะแจ้งพรุ่งนี้ประกาศผลทาง อีเมลของน้องๆทุกคนกับทุกท่านเลยนะคะอ๋อขอบคุณซาวค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลย ทีมงานเหงาแหละทีมงานเหงาแหละ จิรดาบอกว่า for 2ทีเรียกว่า unfollow นะลูก ชั่วโมงฝากร้านนะคะ follow MC Wonderda ได้นะคะ โอเคพระชาชนบอกเดี๋ยวออกก่อนได้ไหมคะมีธุระอ่านเนี่ยเดี๋ยวพี่แจ้งเลยละกันนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามาตรงเวลาเหมือนเดิมนะคะเวลา 6 โมงเย็นเช่นเดิมนะคะเราจะมีนัดกันเนาะวันพรุ่งนี้เนี่ย 6 โมงเย็นนะคะเราจะมีกิจกรรมนะคะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็แน่นอนเมื่อสักครู่นี้เป็นไงฟังพระอาจารย์คณินสนุกไหมท่านน่ะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์จริงจบจากประเทศจีนเลยนะแล้วก็ดีใจที่ท่านเนี่ยก็เป็นครูสอนสมาธิถูกต้องไหมแล้วก็มีโอกาสได้มาแนะนำการทำสมาธิให้กับพวกเราซึ่งสามารถไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันถ้าชีวิตเราเนี่ยมีสติมีสมาธิทำอะไรก็ประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะได้พบพระอาจารย์อีกด้วยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะก่อนที่จะประกาศผลสอบและก็รวมไปถึงการมอบประกาศรายชื่อด้วยนะและขออนุญาตแจ้งนะพรุ่งนี้เราจะมีการแจ้งรายชื่อผู้ที่ได้10อันดับแรกที่ทำคะแนนได้สูงสุดไหนใครในที่นี้มั่นใจว่าเป็นหนูแน่นอน คอมเมนต์มาค่ะ <laughs> แล้วก็ทุกคนคะอย่าลืมนะ list เพลงที่วันนี้เปิดนะคะข้อมูลข่าวสารและในโครงการรุ่นต่อๆไปเนี่ยฝากทุกท่านกดไลค์แฟนเพจ Facebook ค่ะเพื่อนคนจีนจงไท่เห่าเผิงด้วยนะคะและรวมไปถึงใน Line Open Chat ของโครงการอบรมภาษาจีนขั้นพื้นฐานของเราด้วยมีใครยังไม่ได้เข้าไหมที่ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวให้ทีมงานแปะอีกรอบหนึ่งนะทุกคนจะได้เข้าไปเรียนรู้พร้อมกันนะคะและขออนุญาตแจ้งนิดนึงละกัน คือในช่วงนี้พี่รู้ว่าทุกคนอ่ะเจอวิกฤตเนาะและเอาตรงๆน่าจะมีบางคนยังไม่ได้ไฟเซอร์ใช่ไหมโอ้ชีวิตวุ่นวายไปหมดด้วยโควิดน้ำท่วมวิกฤตอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะพี่เลยอยากจะเชิญชวนค่ะวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมพิเศษนะคะที่มีรวมตัวหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรนะคะมาช่วยกันในการจัดโครงการจุดประทีปซึ่งจุดประทีปตรงนี้เนี่ยก็เพื่อให้โลกใบนี้เกิดสันติสุขสันติภาพนะคะคือทุกคนเคยเห็นแคมเปญที่ไม่พูดแล้วมันขนลุก พบพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้เอาซาวมาซาวมา เอาทีมงานซาวช้าเนี่ย เราไม่โฟกัสอะทีมงานอะ <laughs> ก็หมายถึงว่าคือเป็นโครงการดีๆค่ะ ที่อยากให้ทุกคนได้ไปแจมได้ไปจอยกัน ซึ่งการจุดประทีปจุดไฟเนี่ย จุดเทียนเนี่ยนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ค้นพบความสงบสุขของใจนะ การมองแสงสว่างมองเทียนเนี่ยเวลาเราไปเวียนเทียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมีแคมเปญแบบนี้เยอะมากเลยนะ ในต่างประเทศหลาย ๆ ที่ที่พบวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะมีการจุดเทียนจุดประทีปตรงนี้กันเกิดขึ้นนะคะ เลยวันนี้มีแคมเปญพิเศษ เดี๋ยวเราจะเริ่มช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะ ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะ อะไรนะ หนูเพิ่งไปรับบัตรคิวฉีดวัคซีนมาค่ะ คิวเยอะมาก อ๋อ สายมูเออค่ะตัวเออค่ะบอกตรง อ๋อ นี่ตอนนี้ทีมงานแปะแล้วนะคะ แฟนเพจ Facebook หาเพื่อนคนจีนนะคะ ก็ฝากไปนะ อะไรนะ ข้อสอบเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่าย กลัวไม่ผ่านด้วย กลัวส่งข้อสอบไม่ทันด้วย ข้อสอบยากกว่าที่คิดไปมากครับ คิดว่าถ้าไม่มีพื้นมา น่าจะไม่ได้เลย โอ้ ได้เกลือน้ำเกลือมา2 เข็มแต่ผมได้ฉีดพรุ่งนี้ กลัวไม่ผ่านจังเลย ขอบคุณทีมงานค่ะที่แปะช่องทางติดตาม MC Wonder Da นะคะ ตามชื่อในซูมเลยทุกแพลตฟอร์ม TikTok IG Twitter Clubhouse YouTube นะคะ ฝากติดตามกันได้ เดี๋ยวอ่านนิดนึง ใช่ อยากชวนทุกคนมามูกันต่อนะ ใครสายมูเตลูนะคะ เดี๋ยวทุ่มครึ่งที่จะมีลิงก์ซูมให้อีก คะแนนคามุยคามุยกันใหญ่ ถ้าคะแนนคามุยต้องกินชานมคามูนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่มาฝากร้านอะไรกันได้ยังไง วันนี้ชาบอกว่าข้อสอบก็อยู่ในอบรมหมดเลยใช่ไหมไฟเซอร์ดีไหมคะ ยังจะถาม ใครบอกว่าซีโนแวคดีก็กดออกจากห้องไปเลยจ้ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ยากสำหรับเด็ก8 ขวบครับ เข้าใจเข้าใจ อ่ะ งั้นเดี๋ยว ทีมงานจะแปะให้นะสำหรับลิงก์ที่จะเข้าไป ใครอยากจะไปสายมูเตลูนะ เดี๋ยวจะมีโครงการจุดประทีปนะ อ่ะ อะไรนะแหมหัวเราะกันใหญ่เลย โอ้โหอัดพาราไป12 8 เม็ดอันนั้นกินเพื่อรักษาหรือว่าเพื่อจากโรคนี้ไปจ๊ะ อาจจะเย็นๆนะทุกคน รักนายกคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้ ของหนูต้องฉีด3 เข็มค่ะ ไม่มีพื้นค่ะ ได้แต่พินอินเนาะคุณสิริกรอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวยังไงกดฝากกดติดตามแฟนเพจหาเพื่อนคนจีนของเราไว้ เดี๋ยวถ้ามีหลักสูตรที่เริ่ม advance ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะได้ช่วยกันนะคะ ติวให้พัฒนาภาษาไปได้มากยิ่งขึ้นนะอ่ะตอนนี้นะใครสายมูเตลูลิงก์ทีมงานแปะไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะ ไปร่วมแคมเปญกับเราได้นะคะ รักนายกค่ะ นายกอเมริกา ตอนนี้พี่อยู่ในห้องคลับเฮาส์พอดีเลยเนี่ยเขากำลังเถียงกันเลย Trump supporters vs Biden supporters ใครทีมไบเดนใครทีมทรัมป์นะคะ แต่ใครจะรักลุงไหนก็รักไป แต่พี่รักลุงค่ะ ลุงโทนี่ค่ะ อ้าวพอ ตอนนี้นะคะ น้องพรวิภาบอกว่ารักลุงค่ะลุงข้างบ้านขอบคุณค่ะรักก็อตเซเว่นค่ะ มีนายกลาออกท่านสภา ปูตินนะรักปูติน จริงๆพี่ดีใจมากเลยนายกเพิ่งลาออกนะคะนายกที่มาเลเซียค่ะ พอหรือยัง <laughs> รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวเสโว้ย พอตอนนี้ ทุ่ม 30แล้ว เขาน้องบอกว่าพี่ดาใช้กล้องยี่ห้ออะไรคะแจ่มมากสปอนเซอร์เข้าหรือเปล่าพี่จะบอกว่าอันนี้เป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กค่ะเป็นกล้องจากโน้ตบุ๊กหนูเป็นภรรยาพี่แจ๊คค่ะน้องหอมเหรอของเราเมื่อไหร่ดีคะรถตู้มารับหน้าบ้านแล้ว ปรบมือ dollar bill dollar bill keep my falling พอ ฉันนั่นเหนื่อยฉันต้อง เนี่ย sound ก็ delay เนี่ย เคนเคนเคน drop some money พอ ไปตำรวจถามหาที่อยู่แล้วเราต้องมาตะลิดกันมากไม่งั้นนะ entertain ไม่ joy เลย หน่วยลุงป้อมเพื่อนจะคืนนาฬิกาแล้วเรือดำน้ำมารับแล้วค่ะพอ <laughs> เดี๋ยวหิ้วมาทั้งห้องเนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวนะงั้นแปะลิงก์อีกรอบนึงใครจะไปสายมูเตลูไปนะจ๊ะ อ่ะทีมงานขาแปะลิงก์ให้อีกรอบนึงได้ไหมน้องเริ่มหาไม่เจอมารับหรือมาอุ้ม ครูพี่แอมไปก่อนเลยนะคะใครจะพักนะคะคิดจะพักคิดถึงนี่ค่ะ พอ ไม่รู้ครับแล้วคุณจะรู้ไหมรักลุงโทนี่ครับไม่ใช่ลุงตู่ออกเลยใช่ไหมคะ ลุงตู่ใช่ไหมใช่ค่ะออกไปเลยค่ะลุงตู่ <coughs> ตู่ไหนตู่ภพธรค่ะ สาวรอบนี้ทันสาวรอบนี้ทันอ่ะกินน้ำนะกินน้ำโอเคทุ่ม 32แล้วงั้นพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้มาเจอกัน6 โมงใครสายมูเตลูเราไปกันก่อนเลยนะใช่คือแกอย่าคอมเมนต์กันเยอะเดี๋ยวฉันจะเมาส์ยัน2 ทุ่มไม่ได้ ก็พี่ฝากไว้แล้วกันนะใครอยากจะสายมูเตลูเนาะอยากจะไปจุดเทียนนะแบบอธิษฐานให้โลกใบนี้สงบสุขนะสวยงาม happy ดีนะใครอยากเข้าเข้าใครไม่สะดวกไม่เป็นไรตามอัธยาศัยแต่พี่แค่อยากเชิญชวนทุกคนเฉยๆว่าเป็นแคมเปญดีๆเนาะมาช่วยกันอธิษฐานให้โลกใบนี้ภาวนาได้แต่ภาวนา ภาวนาไปก่อน เอางี้ละกันนะเดี๋ยวเราไปจุดเทียนให้ลุงตู่ออกไปไวๆ เอาที่สบายใจนั่นแหละเข้าตามอัธยาศัยแต่ท่านใช่ใครส่งอะไรมาฉันก็เล่นหมดฉันเป็นคนเล่นเลี่ยราดเลอะเทอะไปหมดพอแล้วอ่ะแล้วก็ใช่เดี๋ยว2 ทุ่มพี่มีห้องใน Clubhouse นะห้องสวดมนต์ก่อนนอนจะบอกว่าสวดมนต์ไม่ได้ทำให้น้ำลดแต่สวดมนต์ไล่ลุงได้ พี่เพิ่งมีคลิปใหม่ล่าสุดใน TikTok นะคะ How to สวดมนต์อย่างไรไล่ลุงให้สำเร็จนะคะลุงข้างบ้านใช่ใช่ลุงข้างบ้าน ลุงบอกผมไม่ออกนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะพวกเราอะไปมูเตลูกันดีกว่าและใครที่วันนี้ทำเต็มที่แล้วไม่ต้องกังวลกับผลคะแนนวันพรุ่งนี้นะก็ขอให้สบายๆพรุ่งนี้มาจอยกิจกรรมกันได้นะคะยังไงเรามีของรางวัลให้อะไรนะ ทิพวรรณบอกเมื่อวานทักไปหาพี่ดาแล้วพี่ดาไม่ตอบค่ะขอโทษจริงๆนะแชทใน Clubhouse คือแบบเยอะมากเลยอ่ะไม่รู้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 ครับ อย่าว่าลุงไม่ผิดเรือดำน้ำใช้ได้แล้วครับแป๊บหนึ่งเรือดำน้ำจอดรอแล้วเดี๋ยวพี่ไปหาก่อน โอ้ย อ่ะ โอเคก็หวังว่าน้องๆทุกคนจะ enjoy นะกับอย่าป้อมนะ เราเนี่ยอย่าป้อมอย่าตู่กันเยอะเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวรถตู้ที่หามกันไปทั้งหมดเนี่ยแหละอ่ะ กินขนมหวานไหมบูดนะบอกเลยบูดอ่ะโอเคงั้นหวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะถ้าใครชื่นชอบพี่ดาว entertain ในวันนี้นะคะก็อย่าลืมไปกด follow ได้นะทั้ง Clubhouse YouTube TikTok IG Twitter นะคะ MC Wonder Da ค่ะชอบบัวลอยค่ะบัวลอยมันทำยากมันทำจากกะทิแตงไทยโอ้ย เล่นทำไมเนี่ยเยอะแยะ ตัวเองอ่ะบอกตัวเองอ่ะที่นอนไม่น่าจะพอนะพี่ดาคนเยอะมากใช่รักพี่ดาค่ะรักทุกคนเช่นกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องมูเตลูนะคะงั้นค่ำคืนนี้ลากันไปเพียงเท่านี้พรุ่งนี้เจอกัน6 โมงนะคะประกาศผลขอให้ทุกคนโชคดีได้รับไปประกาศทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
我怕我没有机会跟你说一声。